สวัสดีครับ พบกับกีตาร์ห้าทุ่มนะครับ ในช่วงกีตาร์มือใหม่นะครับ ที่จะมาแนะนำวิธีการเล่นกีตาร์โปร่งให้กับเพื่อนๆที่หัดเล่นใหม่ๆนะครับ หรือใครที่อยากสนใจเรื่องเกี่ยวกับกีตาร์โปร่งนะครับ ลองมาหัดเล่นพร้อมๆกันนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งนะครับ หลายๆคน ยังเวลาบอกว่าเล่นกีตาร์ชอบเสียงบอร์ดใช่ป่ะ หารู้ไหมนะครับเสียงบอร์ดเนี่ยแหละบางทีมันเป็นเสน่ห์ของการเล่นอย่างหนึ่งนะของกีตาร์โปร่งนะ วิธีนี้ก็คือเขาเรียกว่าบางทีก็เรียก Purcussive Sound นะ sound เหมือนเสียงเครื่องเคาะหรือ mute sound เสียงให้มันห้วนกุดสั้นโดยเราตั้งใจให้มันบอดนะครับ อ่ามีอย่างไหนบ้างอย่างเพลงที่เรา ชอบมากเลยฮิตมากอยู่ช่วงหนึ่งก็มีอย่าง อย่างเงี้ยฮะสไตล์ มันก็จะมีเสียง เสียงเคาะนะฮะ Purcussive Sound วิธีการเล่นง่ายมากครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่มือ มือขวาก่อนแล้วกัน สมมติเรากับคอร์ด G อยู่เงี้ย คอร์ด G นะ มือซ้ายก็ทำไปแล้วคอร์ด G วิธีการเล่นง่ายๆเลยครับ สมมติเราดีดเบส เบส G นะเส้นหก เนี่ยเอาง่ายๆ ดีด ดึง แล้วก็ตบ ดีด ดึง ตบ ดีด ดึง ตบ เวลาดึงก็ดึงสามสายล่างนะครับ พอเราตบไปทุกอย่างมันจะหยุดหมดนะมันจะเป็นเสียงสายบอร์ด เสียงเหมือนเคาะ เครื่องเคาะ ดีด ดึงตบ ดีด ดึงตบ ดึงตบนะ เราสลับเบสอยู่สองเส้นนะครับ ก็คือเนี่ยฮะ วิธีการก็คือเราจับช่อง ที่สามของสายหกนะครับ ใช้นิ้วกลางนะครับ แล้วจับช่องที่สองของสายห้าใช้นิ้วชี้ ครับ นิ้วนางไปจับช่องที่สามสายที่สองนะครับ แล้วนิ้วก้อยจับช่องที่สามสายที่หนึ่ง นะครับ เวลาดีดก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าจีธรรมดาเป็นอย่างนี้ เป็นคอร์ดอย่างนี้นะ โอเค เวลาดีด นะครับ เวลาดีดก็ถ้าเราดูดีๆนะ ผมจะสลับเบสสองเส้น อ่า ดีดลงข้างบนให้ดูง่ายๆก็ได้อะ ดีดเบสเส้นหกก่อนใช่ไหม แล้วก็สลับกับเบสเส้นห้าเนี่ย ดีดดึงตบ แล้วก็ดีดเส้นห้าดึงตบ เห็นไหม อ่ะ และนี่ก็คือ ง่ายๆนะ Purcussive Sound เป็นแบบฝึกหัดเริ่มต้นก่อน นะครับ แล้วใครก็เอาไปต่อยอดทำได้ โดยอาจจะเล่นเบสเพิ่มขึ้น เล่นกับทุกคีย์นะ ทุกคีย์ก็ได้ทุกคีย์ C ก็ได้ สมมติเล่นเป็น C ก็จับ C เต็มๆนะ C โดยมีเบสตัวตัว G ด้วย ตัวนี้ ปกติเราจับ C แค่นี้ใช่ไหม นี่ ปกติเราจับ C แค่นี้ นี่ แต่เราเพิ่ม นี่ เพิ่มนิ้ว นิ้วก้อยไปจับแทน ปกตินิ้วนิ้วนางจับใช่ไหมครับ เอานิ้วก้อยไปจับสายห้าแทน แล้วก็สายหกช่องสามเนี่ย ซึ่งเป็นเบส G นะครับ เป็นเบสสลับของ C ได้ ก็สลับสองเส้น ใน A minor ก็ ใช้เบส A กับ E สายห้าสายหกสลับกัน กลับมา C เอาละครับ วันนี้นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะ ค่อยๆฝึกไปนะ ดูดูตั้งแต่ อย่าเอ้ยอย่าลืมกลับไปฝึกอันที่หนึ่งที่สองเลยนะ เรื่อง chromatic กับเรื่อง มือขวาเนี่ยนะ ไอ้ที่ chromatic ที่ให้ไล่ นะ อย่าลืมนะ ฝึกบ่อยๆ ฝึกทุกวัน อย่าคิดว่ามัน ดูติ๊งตองนะ เวลาเล่นเป็นทางจริงๆ มันเป็นฝึกการฝึก ให้คล่องมากๆเลยนะ ระหว่างสองมือนะครับ มันเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคตแน่นอน และถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ช่วยแชร์คลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ใน YouTube Channel หรือแฟนเพจของกีตาร์ห้าทุ่มให้ด้วยแล้วกันนะครับ กีตาร์มือใหม่วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ